โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Online เช่นเคยนะเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆในคลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับ ซีรีส์สายฟรีเหมือนเดิมนะครับ กับ Full Team Bayernmunich EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับ EP ที่2ไม่ใช่ดิสำหรับจาก EP แรกมา EP ที่ 2 เนี่ยก็ใช้เวลา ดองการ์ดนะครับหรือว่า on นะประมาณ 2 อาทิตย์นะประมาณ 14 วัน 14-15 วันนะครับเพื่อนๆ ก็คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ก็ ranking 11 นะก็จะมีเล่นบ้างนะครับ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเน้นไปที่โหมด Manager นะครับ แล้วก็ทำเนี่ยครับกิจกรรมแล้วก็ภารกิจรายวันให้ครบนะแล้วเราก็จะมารับของกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะเพื่อนๆ ไปดูนักเตะนะที่เราจะได้ทำการเสริมใน EP นี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ผมตั้งซื้อไว้ก่อน ที่ผมตั้งซื้อไว้ใน EP นี้เนี่ยได้ 2 คนแน่ๆนะครับ นั่นก็คือฟองลิบเบอรี่กับโคมันนั่นเองนะก็คือซื้อไว้ตั้งแต่ EP แรกนะครับ เพราะฉะนั้น EP นี้เนี่ยเราจะได้ 2 คนแน่ๆเลย แล้วส่วนใน EP นี้เราจะเสริมใครเป็นคนที่ 3 ไหม ก็ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเสริมใครอาจจะซื้อไว้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครตั้งขายไว้มั่งนะเนี่ย คิมเนี่ยมีคิมมินแจนะ มีฟิลิปลามก็อาจจะซื้อลามกับคิมมินแจไว้นะครับ ถ้าเงินพอ คิดว่าน่าจะพอแหละ เพราะว่าใน EP เนี่ยเรามีเงินสำรองอยู่แล้วอยู่190,000นะครับแสน M นั่นเองนะแสนล้าน แล้วก็ โอเคนะก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวมีกดรับนักเตะที่เราได้ทำการลงขายไว้เนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูหน้าของกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดการ์ดกัน การ์ดนักเตะเนี่ยที่ผมดูไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย EP นี้เนี่ยน่าจะเปิดได้ประมาณ 50 นะ ประมาณ 60 ไม่เกิน 70 นะครับ เพราะว่าการ์ดที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีประมาณ 51 ใบ แล้วก็มีจาก ในกล่องลอตเตอรี่นะครับ อีกประมาณ 43 กล่องเนี่ยก็ผมคิดว่าน่าจะได้การ์ดมาเพิ่มไม่เกิน 10 ใบนะเพื่อนๆประมาณนี้ โอเค แล้วก็มีอะไรอีก มีการ์ดผู้จัดการ แพ็คผู้จัดการแพ็คเลเวลไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดการ์ดนักเตะเลยแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ก่อนอื่นเราต้อง เปิดลอตเตอรี่ก่อน นะครับ 43 ลูกนะเพื่อนๆ มาดูกันว่า EP นี้เนี่ยเราจะ top form หรือเปล่า <laughs> จริงๆทำสายฟรีเนี่ยไม่ได้หวังอะไรมากอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะ หวังแค่เปิดการ์ดได้หลักพัน M นะ ก็โอเคเลยนะครับ โอเคการ์ดก็ประมาณนี้เนาะ เราได้มากสุดน่าจะเป็นเงิน M น่าจะ 400M นะเพื่อน 400M ได้ประมาณ 3 ใบนะครับ 4 ใบ ได้ประมาณ 4 ใบแล้วก็ 450 ใบหนึ่งนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดการ์ดสุ่ม BP ดีกว่าเดี๋ยวผมหาแป๊บ เดี๋ยวเลือกการ์ดเฉพาะการ์ด BP การ์ดสุ่มไม่มีว่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดแบบนี้เลยแล้วกัน69ใบนะจากการดองประมาณ2อาทิตย์นะเพื่อนๆกับ เอางี้ดีกว่าเนี่ยเราตั้งต้นไว้190,000นะเดี๋ยวเรามาดูว่า EP เนี้ยในการ on ในโหมด Manager นะครับเราจะได้เงิน M เท่าไหร่ ตอนนี้ขึ้นไป200,000แล้วนะครับ เอ้ย ยังไงเนี่ย ได้ครบป่ะเมื่อกี้เหมือน <laughs> สัญญาณไวไฟหลุด ก็ได้จาก190,000ได้มาเพิ่มเป็น ตอนนี้เป็น200,000 M นะ220,000นะได้มาประมาณ น่าจะประมาณ20,000 M นิดๆนะครับ เดี๋ยวไปเปิดการ์ดนักเตะกันเลยดีกว่าเพื่อนๆการ์ดนักเตะเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากนะเดี๋ยวผมจะเปิดทีเดียวเลยนะครับ69ใบ มีอะไรให้เราลุ้นหรือเปล่า แค่นั้นเองจริงๆอย่างที่ผมบอกนะลุ้นหลักพันนี่ก็โอเคแล้วนะครับสำหรับสายฟรีนะเพื่อนๆมาไฟไหมอ่ะ ไฟเย็นไหม ถ้าไฟเย็นนี้ดีมากเลยนะไม่ไฟวะเพื่อนๆเอาบาร์อู้ 3,000 โอเคครับ 3,000 เป็น 6,000 2,000 6 7 8 8,000 อุ้ย อู้ 10,000 M สำหรับหมื่นนิดๆสำหรับการเปิดนักเตะรอบนี้นะเพื่อนๆ โอเคโอเคใช้ได้เลยใช้ได้เลย ส่วนการ์ดที่เหลือก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราเอาไว้เปิดใน EP ต่อไป ก่อนอื่นผมขออนุญาตนะครับกดรับนักเตะที่เราได้ทำการขายไว้ EP ที่แล้ว 10,000 M มีตัวไหนแพงๆหลักพันเนาะหลักพันไม่อยากใช้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันนะเพื่อนๆแล้วก็ได้มาเพิ่ม EP นี้เราได้มาทั้งหมดนะครับจาก190,000ได้มาเป็น 240,000 M ก็ได้มาเพิ่มประมาณ 30,000 M 30,000 40,000 M นะครับ EP นี้จากการดอง จากการดองการ์ดจากการ on manager นะประมาณ2อาทิตย์ได้มาประมาณ 40,000 30,000 40,000 M ก็ถือว่าโอเคนะไม่แย่นะสำหรับสายฟรี โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตกดรับนักเตะเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอา เข้าทีมเลยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีเดียวเลยนะขอรับไปก่อน ส่วนนักเตะที่ผมเปิดได้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเนาะพวกนี้เนาะเอาบาเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตั้งขายเลยแล้วกัน จริงๆผมตั้งขายเป็นสูงหมดเลยนะแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครไม่แบบว่า ไม่ร้อนเงินนะไม่ร้อนเงิน M นะ ผมแนะนำให้ตั้งสูงไปเลยนะครับไอ้พวกราคาหลักร้อยหลักพันเนี่ย 17,000เพราะฉะนั้น EP หน้าเนี่ยเรามีเงินจากการขายนักเตะเนี่ยแน่ๆเลยประมาณ 17,000 นะเพื่อนๆ โอ้ก็คืออาทิตย์หนึ่ง ประมาณ2อาทิตย์ได้ประมาณ 10,000 กับ 20,000 ก็โอเคนะรวมจากการแบบเปิดการ์ด VP ด้วยนะครับ แล้วก็ นักเตะที่ผมจะทำการเสริมเพิ่มใน EP หน้าที่เราจะได้รับกันนะ ผมดูก่อน ชวายสไตเกอร์ จริงๆผมอยากผมขอ ซื้อตามราคาเลยแล้วกัน ลามเหรอโอเคไม่เป็นไร เกือบหมื่นนะ ซื้อไป แล้วก็คิมมินแจมีตั้งขาย แจมีคนตั้ง ผมซื้อให้แล้วนะใครตั้งก็ตามนั้น เหลืออยู่ 200,000 ชวายสไตเกอร์นอยเออร์ ปาวา โอเค เดี๋ยวนักเตะเนี่ยเดี๋ยวไปกดรับ EP หน้าละกันเพื่อนๆแล้วก็ EP หน้าเนี่ยผมคิดว่าผมจะเสริม3คนนี้ให้ครบเลย นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูนักเตะที่ผมจัดเข้าทีมที่ซื้อมาในวันนี้กันดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับทีมของเราเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆใน EP นี้นะครับเราได้ทำการ รับ Delivery นะไม่ใช่ รับ Delivery เสริมมันจะไป Delivery เฉยเลยนะเสริม Delivery นะครับแล้วก็โคมันเข้ามานะบวก8กับ Delivery บวก7เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหลือแล้วก็มีพี่ปองกำพลนี่ไม่นับ ก็จะเหลือ1 2 3 4 5ก็จะเหลือประมาณอีก5คนนะในการทำฟูลทีมบาเยิร์นมิวนิกสายฟรีซีซั่นแรกของเราก็จะจบนะครับก็ผมคิดว่าไม่น่าเกิน5 EP นะเราก็จะสามารถขึ้นซีซั่น2แล้วก็อัปเกรดนักเตะเป็นตัวที่เก่งเป็นตัวที่ใหม่ขึ้นแต่ว่า ผมบอกเพื่อนๆไปก่อนมันอาจจะช้านิดนึงนะเพื่อนๆเพราะว่าเราเนี่ยเล่นสายฟรีนะครับแล้วก็ on ในโหมด Manager นะครับ โอเคเพื่อนๆก็ประมาณนี้ทีมเราก็เริ่มเข้าที่เลยนะครับก็กำลังจะสวยเลย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะสายฟรีทำทีมไปเรื่อยๆนะครับไม่เติมเงินก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ